ตอนนี้มีกำลังอ่อนลงนะคะ และยังคงทำให้พื้นที่ทั้งสองภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้ากรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่าจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอีกระลอกในวันอังคารนี้นะคะ ส่วนลมตะวันออกค่ะก็พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมทำให้หลายพื้นที่ยังมีฝนเป็นแห่งๆค่ะ แน่และถ้าจะให้ดีนะคะฝนเจ้าเอ๋ยช่วยไปพัดที่กาฬสินธุ์บ้างนะคะเพราะที่นั่นค่ะเกษตรกรเนี่ยเริ่มจะเดือดร้อนกันแล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะที่เขื่อนลำปาวแบบนี้นะคะก็หลายเดือนที่ผ่านมาฝนทิ้งช่วงค่ะระดับน้ำในเขื่อนก็ลดลงต่อเนื่องนะคะจนชาวบ้านนำวัวลงไปกินหญ้ากินน้ำในเขื่อนได้อย่างสบายขณะที่หน้าหนาวก็ใกล้จะถึงแล้วคาดว่าฝนจะทิ้งช่วงนานเลยนะคะทางเขื่อนจึงได้หยุดส่งน้ำเพื่อกักเก็บไว้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะส่วนสภาพอากาศที่จังหวัดบุรีรัมย์เริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะทำให้ชาวบ้านแห่ซื้อเสื้อกันหนาวมือสองกันอย่างคึกคักเพราะกลัวว่าราคาจะปรับขึ้นอีกนะคะหากหนาวมากขึ้นพ่อค้าแม่ค้าหน้าบานไปตามๆกันเลยเพราะว่ามีรายได้ถึงวันละสามถึงสี่พันบาทค่ะ
อยากเล่นกับแม่ดูเขามาชวนแม่เล่น พ่อดูเขามาชวนใหญ่เลยดูนี่ดูดูเขามาชวนแม่เล่นดิ
โอ้ยยังไงก็ตามเสื้อกันหนาวก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้ไปดูอุณหภูมิรายภาคและปริมาณฝนกันต่อเลยนะคะในแต่ละภาคตอนนี้เป็นยังไงบ้างเริ่มจากภาคเหนือก่อนเลยตอนนี้มีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่นะคะภาคตะวันออกมี
อ๋อ เล่นมวยปั้มเหรอ เล่นมวยปั้มกันเหรอครับ เล่นมวยปั้มกันเหรอครับเล่นมวยปั้มเหรอครับ ตุ๊ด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  ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเล่นมวยปั้มเล่นมวยปั้ม หนูอยาก
เนี่ยมึงเล่นกับแม่มึงอยู่คนเดียวใครก็เล่นกับมึง
ฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสามสิบของพื้นที่ทะเลคลื่นสูงหนึ่งเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากตกในสี่จังหวัดนี้นะคะ
ไล่กัดเขาไล่ตะแทะเขา
ตุ๊ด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 
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองมากที่สุดร้อยละหกสิบของพื้นที่บริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงสองเมตรค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
อย่ามาว่าหนูนะ หนูลูกแม่นินนะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะอากาศบ้านเรามีทั้งฝนทั้งร้อนทั้งหนาวภาพปิดท้ายวันนี้เลยมีหลากหลายบรรยากาศมาฝากกันค่ะ